มีการตั้งคำถามในโซเชียลกันเยอะมากว่าเกย์รุกกำลังขาดตลาดหรือเปล่าทำไมไปไหนก็เจอแต่เกย์รับเต็มไปหมดเลยคำถามก็คือว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงครับว่าใครเป็นรุกหรือว่าใครเป็นรับถ้าจะว่าด้วยเรื่องการจัดบทบาทเรื่องบนเตียงในกลุ่มของชายรักชายรู้กันอยู่แล้วเช่นเกย์รับหมายถึงบทบาทบนเตียงจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเกย์รุกก็คือบทบาทบนเตียงก็จะเป็นรุกอย่างเดียวเท่านั้นส่วนเกย์โบ๊ทหมายถึงบทบาทบนเตียงสามารถเป็นได้ทั้งรุกแล้วก็รับเกย์โบ๊ทเขาก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นโบ๊ทรุกกับโบ๊ทรับโบ๊ทรุกก็คือถนัดรุกมากกว่าโบ๊ทรับก็คือชอบที่จะรับมากกว่าแต่สามารถรุกได้นอกจากนั้นก็ยังมีไบรุกหมายถึงชอบได้ทั้งหญิงและชายบทบาทบนเตียงเนี่ยจะเป็นฝ่ายรุกเท่านั้นไบรับก็คือชอบได้ทั้งหญิงและชายแต่บทบาทบนเตียงเวลามีอะไรกับผู้ชายด้วยกันจะเป็นฝ่ายรับและอีกอย่างก็คือไบโบ๊ทชอบได้ทั้งหญิงและชายและบทบาทบนเตียงเวลามีอะไรกับผู้ชายด้วยกันก็สามารถเป็นได้ทั้งรุกแล้วก็เป็นได้ทั้งรับด้วยที่ยังไม่รวมชายแท้นะครับชอบผู้หญิงอย่างเดียวแต่สามารถมามีอะไรกับเกย์ได้เป็นชายแท้ที่เป็นฝ่ายรุกกับชายแท้ที่เป็นฝ่ายรับแต่ทั้งหมดที่ลุงพูดไปน่ะมันเป็นเรื่องของความชอบในเรื่องของเพศลดเป็นบทบาทที่เขาชอบหรือเขาเลือกเวลาที่เขาไปมีอะไรกับคนที่เขาถูกใจกันซึ่งเราไม่สามารถรู้หรือว่าตัดสินได้ว่าใครชอบแบบไหนจากการประเมินจากสิ่งที่เราเห็นภายนอกเท่านั้นเช่นคำพูดคำจาการแต่งตัวการแสดงออกบุคลิกภาพของเขามันวัดหรือว่าพิสูจน์รสนิยมทางเพศการเลือกบทบาทบนเตียงของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เลยครับแต่จากมุมมองของการตั้งข้อสังเกตว่าเกย์รุกกำลังอาจจะขาดตลาดอาจจะสืบเนื่องมาจากการที่เกย์แมนที่ดูเป็นผู้ชายผู้ชายหน่อยไม่แสดงออกเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเจอหรือว่าอาจจะเจอได้น้อยลงส่วนมากจะเป็นเกย์ที่มีจริตของความเป็นเกย์แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนอันอาจจะเกิดจากเหตุผลที่ว่าสังคมของเราทุกวันนี้การยอมรับของกลุ่มคนที่เป็น LGBT มากขึ้นทัศนคติของคนส่วนมากเปิดกว้างขึ้นในเรื่องของความหลากหลายทางเพศทำให้เกย์สมัยนี้หรือว่าในยุคนี้หลายๆคนรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดเพศสภาพหรือปกปิดตัวตนของตัวเองอีกต่อไปและมีการแสดงออกอย่างเปิดเผยไม่ต้องแอ๊บไม่ต้องเก๊กเหมือนกับเกย์สมัยก่อนๆทีนี้ไอ้มายาคติเก่าๆของเกย์รุ่นก่อนๆบางส่วนมันยังสืบทอดมาถึงเกย์ยุครุ่นปัจจุบันอยู่มายาคติที่ว่าก็คือเกย์รุกส่วนมากจะเป็นเกย์ที่แมนๆไม่ออกสาวไม่ตุ้งติ้งมีกล้ามตัวใหญ่มีการแสดงออกถึงความเป็นผู้ชายค่อนข้างจะสูงส่วนเกย์ที่มีจริตจะก้านมีกริยาออกนุ่มนิ่มหน่อยหรือยิ่งถ้าออกสาวแปลว่าคนนั้นน่ะเป็นเกย์รับชัวร์ต้องบอกก่อนนะครับคำว่าเกย์ออกสาวไม่ได้มีความหมายในเชิงบูลลี่นะครับสำหรับลุงเกย์ออกสาวน่ารักครับประเด็นก็คือสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเกย์ออกสาวเนี่ยเยอะมากหรือไม่ก็เป็นเกย์ที่มีจริตของความเป็นเกย์ค่อนข้างสูงก็จะพบเห็นเยอะแยะเต็มตลาดไปหมดไม่ว่าจะตามผับตามเธคตามแอปตามโซเชียลต่างๆเกย์ที่ดูเป็นแมนๆดูไม่แสดงออกดูไม่รู้ว่าเป็นเกย์แบบนี้มันจะเริ่มน้อยลงละมายาคติที่ว่าครับทำให้คิดว่าเกย์รุกเนี่ยมันหายไปไหนกันหมดเหลือแต่เกย์รับเกย์รุกขาดตลาดแน่ๆเรื่องจริงก็คือจริงๆแล้วเราจะต้องแยกเรื่องของบทบาทบนเตียงเช่นเป็นรุกหรือว่าเป็นรับกับบทบาทหรือบุคลิกภาพที่แสดงออกทางสังคมเช่นแมนหรือว่าออกสาวในสังคมปัจจุบันมันแทบจะเป็นคนละเรื่องกันไปแล้วแต่ว่าอะไร แต่ว่าเกย์ออกสาวในยุคปัจจุบันนี้เยอะมากครับที่เป็นรุกครับไม่ใช่รับเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับถ้าไม่มีการถามเป็นการส่วนตัวหรือเขาไม่ได้บอกจากตัวของเขาเองลุงได้เข้าไปดูไลฟ์สดของกลุ่มเกย์กลุ่มหนึ่งในโซเชียลช่องทางหนึ่งมีคนขึ้นจออยู่ประมาณ9คนคุยกันสนุกสนานมีแซวมีกัดกันตามภาษากลุ่มเกย์ของพวกเรานั่นแหละครับลุงนั่งดูไปลุงก็ตัดสินในใจเรียบร้อยแล้วครับว่าทั้ง9คนเนี่ยน่าจะเป็นเกย์รับทั้งหมดจากการดูจากบุคลิกภายนอกแล้วแต่ดันมีคนในกลุ่มมาเปิดประเด็นว่าในห้องนี้มีใครเป็นรุกเป็นรับบ้างคำตอบก็คือในห้องที่ลุงเห็นทั้ง9คนเนี่ยเป็นรุกถึง6คนครับเป็นรับแค่3คนลุงร้องเฮ้ยนอกห้องอยู่ดังมากเพราะมันไม่ตรงอย่างที่ลุงคิดไงก็ปฏิเสธไม่ได้ครับลุงเป็นคนยุค90ก็ยังติดมายาคติเดิมๆมาอยู่บ้างครับว่าเกย์รุกเนี่ยมันต้องเป็นแมนเท่านั้นแต่ความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับก็คือ community ของพวกเราเนี่ยมันมาไกลจากยุค 90 มากแล้วครับเกย์รุกไม่จำเป็นต้องแมนเสมอไปส่วนเกย์ที่เข้าออกสาวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเป็นรับกันทุกคนดังนั้นคำตอบสำหรับคำถามที่ว่าเกย์รุกขาดตลาดจริงไหมลุงเองก็ตอบไม่ได้ครับเพราะปัจจุบันเราดูไม่ออกแล้วไงว่าใครเป็นรุกหรือว่าใครเป็นรับขนาดสาวสองที่เป็นเผ่านมงูเนี่ยปัจจุบันเขายังเป็นรุกกันเยอะแยะมากมายหลายคนเลยครับแต่ลุงก็มองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับในด้านความหลากหลายที่มันมีมากขึ้นทั้งเรื่องของรสนิยมทางเพศและด้านเพศรสที่มันเปิดกว้างขึ้นไม่จำกัดจะต้องเป็นแบบโน้นเป็นแบบนี้อีกต่อไปทุกคนสามารถแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชอบและเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้โดยไม่ต้องมานั่งเฟกกันเราก็เลยสามารถเห็นอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายที่ไม่เคยเห็นในโลกยุคปัจจุบันอีกอย่างเกย์รุกหลายคนปัจจุบันนะครับพัฒนาตัวเองไปเป็นเกย์โบ๊ทคือหัดหรือว่าลองไปเป็นฝ่ายรับดูทีนี้หลายคนเนี่ยดันติดใจครับพัฒนาตัวเองไปเป็นเกย์รับเต็ม